ปีสองห้าละ อายุยี่สิบเก้าไปเจอหลวงปู่ดูลเข้า หลวงปู่ดูลท่านก็สอนนะให้ให้ดูต่อเลยดูจิตต่อไปเลย เพราะเราเคยทำความสงบนะจิตมันตั้งมั่นมาแล้วบอกให้ดูความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงดูจิตต่อไปเลย แม้หลวงปู่ดูลไม่เคยทำลายกรรมฐานเดิมของเรานะท่านต่อยอดให้ เพราะถ้าถ้ากรรมฐานเดิมของเราไม่ผิด อย่างพวกเราเคยฝึกพองยุบก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าต้องต่อยอดให้เป็นไม่ใช่พองยุบไปเรื่อยๆแล้วก็เพ่งแต่ท้องนะจิตก็นิ่งบ้างลืมเนื้อลืมตัว บางคนหอบหิ้วกันไปหาหลวงพ่อนะมีพระ ก็มีโยมก็มีนะ เพ่งกันจนสติแตกแล้วจนลืมเนื้อลืมตัวมีพระองค์หนึ่งไปนะ น้ำลายไหลยืดเลยนะถ้าไม่มีความรู้สึกตัวเลยนะ ทิ้งขันไปแล้วทิ้งขัน โอ้ทิ้งขันพระอรหันต์อย่างนั้นอนาถเกินไปไม่มีใครเขาเอาหรอกนะ ต้องรู้สึกตัวนะ เนี่ยเราก็หัดดูนะพอใจมันสงบก็ตามรู้ตามดูมันเรื่อยตอนนั้นหลวงพ่อรับราชการอยู่ รับราชการอยู่ข้าราชการชั้นดีตื่นนอนขึ้นมาคิดว่าวันนี้วันจันทร์จิตใจจะเป็นยังไงนึกออกไหมสดชื่นจะได้ทำงานแล้วดีใจดีใจนะหัวเราะเนี่ยแสดงว่ารู้ใจเรานะ ตื่นเช้าวันจันทร์นะวันจันทร์อีกแล้วเหรอ นะ ถ้าตื่นเช้าวันอังคารขี้เกียจเยอะรู้สึกไหม ตื่นเช้าวันพุธนะเซ็งเซ็ง เรียกว่าวันพุธเนี่ยสุดเซ็งนะ พอตื่นเช้าขึ้นมานึกได้ว่าวันนี้วันพฤหัสนะใจเราจะเริ่มมีความสุขแล้ว พอถึงวันศุกร์นะตื่นเช้ามาวันนี้วันศุกร์เนี่ยใจกระดีกระดานะ ถ้าลองวีคเอนด์ด้วยนะยิ่งกระดีกระดาหนักกว่าเก่าอีก เนี่ยตื่นนอนขึ้นมานะแค่ใจคิดความรู้สึกก็เปลี่ยนนะหลวงพ่อก็รู้ทันใจที่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมใจมันคิดความรู้สึกก็เปลี่ยน นะไปอาบน้ำส่วนอากาศหนาวหนาวนะอาบน้ำในตุ่มเห็นไหมน้ำกระทบตัวเราความจริงยังไม่ทันกระทบเลยตาเราเห็นตุ่มน้ำในฤดูหนาวรู้สึกยังไงสดชื่น สดชื่นไหม <laughs> สยอง สยองรู้ว่าสยองเห็นไหมตามองเห็นรูปความรู้สึกเกิดที่ใจมีสติรู้ทันเห็นไหมตอนแรกตอนตื่นนอนนั้นใจมันคิดคิดว่าวันนี้วันนี้วันนี้ความรู้สึกก็เปลี่ยนก็มีสติรู้ทันที่ใจของเรา ตามมามองเห็นตุ่มน้ำสยองใจรู้ว่าสยอง รู้ทันใจแม้ตาเห็นรูปความรู้สึกก็เปลี่ยนมีสติรู้ทัน น้ำมากระทบตัวขันธ์ที่หนึ่งเนี่ยน่ากลัวที่สุดใครเคยอาบน้ำในตุ่มหน้าหนาว นะมีไหม เด็กรุ่นนี้มันอาบแต่น้ำร้อนไม่ได้เรื่องอ่ะ ขาดรสชาติของชีวิต นะ ขันธ์ที่สองน่ากลัวน้อยกว่าขันธ์ที่หนึ่งนึกออกไหมขันธ์ท้ายๆเนี่ยเริ่มดีใจแล้วรู้สึกไหม เนี่ยแค่น้ำกระทบตัวเรานะความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรามีสติตามรู้ความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงนะ ไปกินข้าว ตามองเห็นนะเดินไปร้านอาหารในที่ทำงานโอ้วันนี้มีของที่เราชอบทั้งนั้นเลยนะ ตามองเห็นเนี่ยใจก็ยินดีจมูกได้กลิ่นด้วยนะโอ้อันนี้หอมนะมันกำลังผัดอะไรชงเช้งชงเช้งอยู่น่ากินนะเนี่ยใจมันเปลี่ยนแล้วมันตะกละขึ้นมารู้ว่าตะกละนะ เนี่ยกรรมฐานนะไม่ยากหรอกเราสามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้ตามันกระทบรูปให้หูมันกระทบเสียงให้จมูกมันกระทบกลิ่นให้ลิ้นมันกระทบรสไป นะให้จมูกมันได้กลิ่นลิ้นกระทบรสให้กายมันรู้สึกกระทบสัมผัสไปไม่ใช่ไปทำตัวให้ไม่มีความรู้สึกนะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายไปเรื่อยๆตามตามธรรมชาติหรือใจของเราก็คิดนึกปรุงแต่งไปตามธรรมชาติไม่ได้ห้ามคิดนะไม่ห้ามนะปล่อยให้มันทำงานไปตามธรรมชาติพอมันกระทบทางตาความรู้สึกเปลี่ยนมีสติรู้ทันกระทบทางหูความรู้สึกก็เปลี่ยนก็มีสติรู้ทัน กระทบจมูกกระทบลิ้นกระทบกายความรู้สึกก็เปลี่ยนเราก็มีสติรู้ทัน กระทบทางใจใจคิดเรื่องนี้มีความสุขใจคิดเรื่องนี้มีความทุกข์เราก็รู้ทันใจที่เปลี่ยนแปลงสุขบ้างทุกข์บ้างคิดเรื่องนี้ดีใจคิดถึงเรื่องนี้เสียใจคิดถึงคนนี้รักขึ้นมารู้ว่ารักคิดถึงคนนี้โกรธรู้ว่าโกรธนะให้รู้ทันใจของตัวเอง หลวงพ่อเคยมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ แกเป็นคนจีนอ่ะหลวงพ่อก็มีเป็นลูกครึ่งนะ ไม่ใช่ครึ่งโกนครึ่งผีนะ <laughs> เป็นลูกครึ่งนะ มีญาติเนี่ยอาอีมาที่วัด แล้วอาอีก็มานั่งฟังหลวงพ่อเทศนะมาอยู่วัดแล้วมาฟังฟังไป วันหนึ่งอาอีก็บอกหลวงพ่อว่า อาอีภาวนาเป็นละ อาอีเห็นพัดลมรู้ว่าพัดลม อย่าไปบอกแกนะ <laughs> เห็นพัดลมรู้ว่าพัดลมคนไม่ภาวนามันก็รู้ใช่ไหม อันนั้นเป็นกรรมฐานไหมไม่เป็นนะ เห็นพัดลมแล้วอยากจะขโมยกลับบ้านรู้ว่าอยากเอากลับบ้านอันนี้ถึงจะเป็นนะใจมันเปลี่ยนใจมันเกิดความชอบขึ้นมาเห็นพัดลมรู้สึกเอ้ยกระจอกวัดนี้ทำไมไม่ติดแอร์เหมือนยุวพุทธนี่นะใจปรามาสเลยรู้ว่าใจไม่ชอบเลยนะมันร้อนเกินไปรู้ทันที่ใจตัวเอง เราอย่าไปวาดภาพการปฏิบัติธรรมให้ยากเกินความจริงนะ การปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยต้องหลอมรวมเข้ามาในชีวิตธรรมดาของเราให้ได้เพราะชีวิตส่วนใหญ่ของเราอยู่กับโลกธรรมดานี่แหละ นานๆจะมาเข้าวัดนานๆจะมาเข้าคอร์สสักครั้งหนึ่งจะไปรอทำตอนเข้าวัดเข้าคอร์สไม่ได้กินหรอก ถ้าอยู่กับโลกไม่เคยเจริญสติพอมาเข้าวัดเข้าคอร์สนะเพ่งทุกรายอ่ะเพราะอยากดีก็เพ่งเอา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  เพ่งสุดท้ายก็เพ่งอย่าง นี้นะเพ่งมากๆบางคนก็อย่างนี้ บางคนก็อย่างนี้ นะอ๋อเคยเห็นไหม มันเพี้ยนไปหมดเลยนะ ง่ายๆจำไว้นะธรรมะเป็นเรื่องธรรมดา เราจะเรียนรู้ความเป็นธรรมดาของกายของใจ ไม่ใช่เรียนบังคับให้ผิดธรรมดานะ ดูไปธรรมดาของกายเป็นยังไงคอยรู้สึกไปธรรมดาของใจเป็นยังไงคอยรู้สึกไปรู้สึกอยู่ในชีวิตอย่างนี้แหละ นะแต่ว่าถ้าใครอยากดีกว่านี้ถือศีลไว้ก่อน การมีศีลเนี่ยคือการจัดระเบียบชีวิตนะให้สงบให้เรียบร้อย มันจะเกื้อกูลให้จิตสงบง่ายคนไม่มีศีลไม่สงบหรอก อย่างคนคิดจะขโมยเขาใช่ไหมไม่สงบหรอก คนคิดจะไปฆ่าเขาไม่สงบหรอก